สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด รู้จักเจฟฟี่ สาวไทยวัย ยี่สิบหก เจ้าของฉายามาดามเหมืองทองแห่งกาน่า ผู้คุมคนงานชายนับร้อย วันนี้เราขอพาทุกคนไปรู้จักกับผู้หญิงเก่ง วัยเพียง ยี่สิบหก ปีเท่านั้น แต่ต้องไปใช้ชีวิตอยู่ในเหมืองของประเทศกาน่า คุมคนงานผู้ชายนับร้อยคน จนได้ฉายาว่ามาดามเหมืองทอง อยากรู้กันแล้วใช่ไหมว่า เธอคนนี้เป็นใคร วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับเจฟฟี่ ณัฐชพิมพ์ ศุภนิมิตตระกูล โดยสาวเจฟฟี่เป็นคนจังหวัดขอนแก่น ซึ่งที่บ้านทำโรงงานอิฐแดง มีพี่น้องสามคน เธอเป็นบุตรสาวคนที่สามของครอบครัว พ่อแม่อยากได้ลูกชาย จึงตั้งชื่อให้เธอว่าเจฟฟี่ตอนอายุ สิบ ขวบ เริ่มเข้าแข่งขันกีฬาลีลาศ ประเภทลาตินอเมริกัน หลังจากนั้นก็เริ่มเป็นนักกีฬาตัวแทนจังหวัด และตัวแทนภาค จนได้รับรางวัลเหรียญทองในระดับประเทศ ปี สองพันแปด สาวเจฟฟี่ได้เป็นตัวแทนนักกีฬาลีลาศทีมชาติไทย ไปแข่งขันกีฬา Children of Asian Games ที่ประเทศรัสเซียต่อมาสาวเจฟฟี่จบการศึกษา คณะเศรษฐศาสตร์และการค้าระหว่างประเทศที่ International Economics and Trade จากมหาวิทยาลัยจี้หนาน University ที่ประเทศจีน และหลังจากเรียนจบ เธอก็เริ่มทำธุรกิจนำเข้าส่งออก จนได้มารู้จักกับหุ้นส่วนคนจีน และเพราะรู้จักกับคนจีนเป็นจำนวนมาก ทำให้เมื่อปี สองพันสิบเจ็ด หุ้นส่วนคนจีนก็ได้ชวนไปดูงานที่เหมืองทองในประเทศกาน่าและเธอก็ได้ตกลงใจไปทันที หุ้นส่วนของหุ้นส่วนเธอเคยทำเหมืองมาก่อน เหมืองที่ไปดูเป็นเหมืองเก่าเมื่อ สองร้อย ปีก่อน เป็นเหมืองของคนอังกฤษ เป็นเหมืองใต้ดิน มีรางลงไป ขุดเจาะเป็นอุโมงค์ ลึก ห้าสิบสอง ชั้น เมื่อไปถึง เธอตัดสินใจจดเปิดบริษัท เซ็นสัญญาทำเหมืองทองเลยทันทีหน้าที่หลักของเธอคือดูแลคนงานเหมืองนับร้อย วางนโยบาย และคอยดูแลว่าใครมีปัญหาอะไรบ้าง นอกจากนั้นยังทำบัญชี ดูแลเอกสารของบริษัททั้งหมด ทำด้านกฎหมาย ติดต่อประสานงาน ระหว่างเจ้าของเหมืองกับชาวบ้าน ชุมชน รวมถึงรัฐบาลด้วยเธอทำงานหนักมาก แต่ก่อนที่เธอจะมาทำงานทั้งหมดนี้ เธอเริ่มจากการไปเป็นล่ามจำเป็นให้กับคนจีนก่อน เพราะคนจีนทั้งหมดนั้นพูดภาษาอังกฤษไม่ได้ และคนกาน่าจะใช้ภาษาอังกฤษเป็นภาษาทางการ ทำให้สาวเจฟฟี่ต้องทำหน้าที่แปลเอกสารทั้งหมดในบริษัทด้วยเธอจึงรู้เรื่องราวทุกอย่างภายในบริษัทเป็นอย่างดี จึงทำให้เธอได้รับตำแหน่ง ซี โอ โอ ตั้งแต่นั้นมา ต่อมาในปี สองพันสิบแปด สาวเจฟฟี่เปิดบริษัทของตัวเอง ชื่อบริษัทไทชิก้า ดำรงตำแหน่ง ซี อี โอ ดำเนินธุรกิจให้คำปรึกษาเกี่ยวกับการลงทุนในแอฟริกา และในช่วงเวลาที่เธอใช้ชีวิตอยู่ที่กาน่า สาม ปี ตอนแรกเธอบอกว่าความเป็นอยู่ในช่วงแรกลำบากมาก เพราะทุกอย่างใหม่หมด การกิน การเป็นอยู่ และวัฒนธรรมไม่เหมือนกันเลย ยิ่งช่วงแรกๆ เธอไม่สามารถกินอะไรที่นั่นได้เลย ซึ่งในช่วงหนึ่งปีแรกที่เธออยู่ที่ประเทศกาน่า เธอใช้เวลาหนึ่งปี อาศัยอยู่แต่ในโรงแรม เพื่อไปหาเหมืองทั่วกาน่า แต่ปัจจุบัน สาวเจฟฟี่ได้ย้ายไปอาศัยอยู่ที่บ้านพักในเหมืองแล้ว มีแม่บ้านคนจีนคอยทำอาหารให้ทาน ในช่วงแรก สาวเจฟฟี่ยอมรับว่า เหนื่อย ท้อ ลำบากกินก็ไม่ได้ อะไรก็ไม่ได้ แต่พอเธอเริ่มปรับตัว เวลาไปเดินตลาด เธอก็เริ่มทักทายชาวกาน่า เขาก็จะกลายเป็นเพื่อนของเรา และเธอบอกว่าชาวกาน่าทุกคนน่ารักมากๆ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก ไลเกอร์ ดอท คอม อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ